สวัสดีครับท่านผู้ชม FC แฟนช่องของบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้ก็มาพ้อแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในเสาร์วันที่ 18 พฤษภาคม 2566 นะครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับสูตรหวยคำนวณของเซียนใหม่ชัยภูมินะครับ เพราะว่า2งวดที่แอดมินบ่ไปนะครับเลขเซียนใหม่เพิ่นกับเขานะครับ แอดมินก็เลยสนใจอยากตามตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็มาตามนำกันเด้อครับเด้อ ว่างวดวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ เซียนใหม่ชัยภูมิเพิ่นจะมีแนวทางให้เลขตัวใด ก็ให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชม ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อ โดยการกดไลค์กดแชร์ ผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ เดี๋ยวแอดมินบุญธรรมนำโชคจะตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับ ครับท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขโชคลาภกับเซียนใหม่นำกันเนาะครับเนาะ
ตามไปสองตัวก็เข้าหัวเข้าเข้า
เลขเขาเอาเขาเอาไม่ตังไม่ได้มาเลยเสียดายเลย
ใช่ค่ะ
พี่น้องก็เลยสวดอีกแล้ว
เอามาตามต่อตัวเลขเซียนใหม่นะครับสวัสดีครับเซียนใหม่
จัง
สวัสดีค่ะเป็นไงคะไม่มาสองงวด
ยังไงก็อย่าว่ากันเนาะ
ผมว่า
บางทีมันก็มาไม่ทันได้พี่เอ้ย เนาะ
เขาอันนี้ก็รู้อยู่ว่าพี่มัน
มันไปนี่เนาะ
ใช่ไปนั่นไปนี่ใช่ไม่ใช่ว่าจะ
ไปหลายที่ เออ
บางทีอาจพี่อาจจะไปไกลมั่ง
ครับ
ค่ะ สบายดี
สบายดี
<laughs>
สบายดีแต่ว่าตั้งใจ
เซียน
นอนรับฝันดีป่ะ
ครับ
สบายดีแต่ไม่มีทางใจ
ฝันไหม
ครับ
บอกเลขอันถึกไร้หวนกับมีตัว
ถ้ามันมีก็จะไม่เป็นอย่างนี้หรอกพี่
ถ้าฝันดีก็จะมีตังค์ใช้
ถ้าตกลงวันที่หนึ่งจะไม่เป็นแบบนี้หรอกพี่
เหรอ
งวดที่แล้ว
เข้าวันที่หนึ่งก็เข้าค่ะวันที่หนึ่งก็เข้าวันที่
สองงวดที่ผ่านมาครับ มันเข้าตรงไหมเซียนใหม่ที่ทำมาสองงวด
เข้าตรงค่ะ
ที่ทำมาสองงวดเป็นเลขวิ่งใช่ไหมพี่ต้อย
เรียกวิ่งก็เข้า
ค่ะเลขเข้าเลขวิ่งค่ะงวดที่อันงวดวันที่16ที่ให้พี่ดูมันเป็น380เห็นบ่
เลขตั้งหลัก อะไร
กลับไปเลข9แล้ว
เกือบแตกสาม
ได้สามตัว
เห็นว่า
โตพี่น้อง นะคะ
ไม่เป็นไรเราเอางวดใหม่เนาะเซียนใหม่เนาะ
มันต้องมีละค่ะ
เอามาดูใหม่ก่อนพี่ต้อยให้
ครับ
FC ดูใหม่ก่อนนะคะ
ดูของเก่าก่อนเนาะ
เอาของเก่าก่อนค่ะเพราะว่าเราไม่ได้มาเนาะ
วันที่หนึ่ง ใช่วันที่หนึ่ง
แต่ว่าพี่ต้อยเขาก็ทำไว้ทุกงวดความผิดก็คือแอดมินนี่แหละไม่ได้มาพี่น้อง
นี่ติด
อย่าว่ากันเด้อ
ติดธุระนะครับ
กิจการค่ะติดกิจการ
บอกอัน มันฝนตกด้วยหรือเปล่าไม่รู้วันนั้น
อาจจะ
มันมืดครับมันมืด
ใช่
มืดแล้วก็ฝนมันก็จะ
จำได้
ใช่
อาจจะตกด้วยนะช่วงเมื่อกี้นี่นะเนาะพี่ต้อยเนาะ
ใช่
เพราะว่าฝนพายุมันอยากตกด้วยช่วงเมื่อกี้นี่ อ่ะพี่ต้อยขอดูหน่อย
มี ลมพัด อันนี้วันที่หนึ่งนะคะขอย้อนก่อนนะคะเนี่ย
ย้อน
ย้อนเวลาคุณดูก่อนค่ะ
FC เบิ่ง
เข้าตรงๆเลขวิ่งวิ่งห้า
ให้75มันออก565มันเลขเขาเลข
ครับ
มันเป็นอย่างเงี้ยพี่ดู7557
มันออก65นะครับ
ใช่มันออก65มันก็ขึ้นกันแต้มหนึ่งนะ
วันที่ 1 ไหนวันพฤษภาทีนี้16
วันที่16นะคะย้อนเวลาค่ะ
ผ่านมาใหม่ๆ
อันนี้ย้อนเวลาสองงวดที่บ่ได้มาได้เพิ่นย้อนเบิ่ง
นี่วันที่ 16นะคะย้อนเวลาค่ะดูอันของเก่าก่อนค่ะ
วิ่งศูนย์ เข้าเล็กวิ่งเนาะ
ค่ะ
3ตัวเกือบแตกให้ 308
803 08
ครับ มันออก903เอาไม่เป็นไร
ค่ะ
เฉียดไปแต้มเดียว
เดี๋ยวเสียได้นะคะ
ครับ
0203พี่น้องเลขตั้งหลักของพี่ต้อย
ใช่เนี่ยเข้าอยู่
มันเป็น0203เด้
โอ้เลขตั้งหลักครับ
ค่ะ
ให้พิจารณา
ถ้าจับคู่ถูกนะคงจะได้เนาะ
ค่ะจ้า
ให้ถ้าใครเข้ามาดูก็ให้พิจารณาคือเลขตั้งหลักมันค่อนข้างจะชัวร์แต่ว่าจะจับถูกหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อยู่ที่ตัวเราค่ะ
ครับ
อยู่ที่ตัวเรากับตัวพี่ต้อย
อันนี้เป็นเบอร์โทรของคุณพ่อถนอมใช่ไหม
เราเอง
ใช่ค่ะค่อยเอาอันสุดท้ายก็ได้
อ๋อเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้เอาเบอร์โทรของคุณพ่อถนอมให้นะครับดูตรงนี้นะครับ 013 322 518 171 อันนี้เป็นเลขที่บัญชีเนาะ
อันนี้บัญชีค่ะ
อ๋อเลขที่บัญชี
อันนั้นอยู่ข้างล่างนะคะเบอร์โทรค่ะ
เบอร์โทร
อยู่ข้างล่าง
095 565 6570 นะครับอ่ะไม่เป็นไรแล้วเนาะให้เบอร์โทรไปเผื่อ ใครอยากได้ตัวเด็ดตัวดี เอามาดูตามต่อ งวดวันที่1 มิถุนายนนะครับ มาอีกแล้ว
อ่ะมันไม่ค่อยชัดเจนให้พี่ต้อยอ่านให้ฟังเลยก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง
เลขตั้งหลักนะคะ8เอา680ค่ะ492ค่ะ เลขวิ่งค่ะ6กับ9ค่ะ ตัวเด่นก็คือเลข9ค่ะตัวกันก็คือตัวอัน
เลข6
เลข6ค่ะ
ครับ
ไม่ได้เขียนทั้งหมดนะพี่นะลืมนะเนี่ย
จ้ะ
รีบหลายไม่เป็นไรหรอกนะ
จ้ะ เอาเลยพี่
เลข2ตัว96 69ค่ะ
ค่ะ
90 09ค่ะ
ค่ะ
ให้หน่อยๆแคนๆตัวเนี้ย ให้2ชุดสำหรับแนวทาง2ตัว
เลข3ตัวค่ะ
ค่ะ
690ค่ะ
ค่ะ
490ค่ะ
ค่ะ
991ค่ะ997ค่ะ
ที่วงกลมสีแดงๆแสดงว่าตัวเน้นนะครับ
จ้ะ
ตัวนี้เน้นก็จะมี991 997นะครับแนวทาง3ตัวสำหรับ2ตัว9669 แคป เป็นเลขของเซียนใหม่ชัยภูมินะครับ ให้แนวทางประจำงวดวันที่1 มิถุนายนนะครับ เป็นเลขแนวทางเด้อครับเด้อ
ถ้ารีบไหลก็เขียน
ครับชัดเจนดี
มันรีบไหลแล้วไม่ได้เขียนตัวกันตัวนั่นเลย
ไม่เป็นไรพี่โอเคแล้ว
เอาตัวเน้นๆเนี่ยให้
ค่ะพี่น้อง
ถึงไม่หลายตัว
เก้านะคะ
พี่ต้อยเพิ่นให้เลขตั้งหลักคือเก่ามีทั้งหมด6ตัวมี 6มี8มี0มี4มี9มี2สำหรับเลขแลนเพิ่นให้แลนโหลดไผมากกับแลนก็คือแลนเก่า
รับรองค่ะ ค่ะ เหมือนยัง
ตัวร่องก็คือร่อง6 9 6 6 9นะคะเป็นตัวเด่นตัว โชคลาภแนวทางโชคลาภนะคะ แล้วก็สำหรับตัวร่องเพิ่นก็คือเป็น9009 690 490 991 997นะคะ วงกลมไว้เลยสีแดง991กับ997เนาะย้ำนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะขอให้ FC นะคะที่เข้ามาติดตามรับชม โปรดใช้สตินะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องของเราก็เป็นเพียงสื่อนำเสนอแนวทางเท่านั้นนะคะย้ำนะคะเป็นเพียงสื่อนำเสนอแนวทางเท่านั้นนะคะ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องเป็น กำลังใจให้พี่ต่อยนะคะก็อยากให้แนวทางของพี่ต่อยนะคะเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ ฝากเบอร์ไว้ด้วยนะคะสำหรับเบอร์นะคะใครที่อยากจะทักทายตัวเลขแนวทางนะคะ ตามเบอร์นี้เลยนะคะท่านผู้ชม 095565 5656570นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ของคุณพ่อถนอมนะคะกับพี่ต้อย ถือว่าเป็นเบอร์เดียวแต่ว่าสองคนนะคะ ก็คุยตัวเลขแนวทาง โชคลาภได้นะพี่น้องตัวเลขมงคลนะคะ ถึงคิดจังไหนอย่าว่ากันเนาะพี่เนาะ นะคะ
มันมี
ว่า
โอกาสสูง
เนี่ย
<laughs> หนูว่า
แสดงว่ามั่นใจเหรอ
อะไรนะพอแล้วพี่ต้อยเอาตัวเลขลง
ไม่ว่าเถอะ ว่าถ้ามัน
เอาลงเลยไม่เป็นไรเขาไม่ให้โชว์เยอะ
แสดงว่ามั่นใจเหรอ
ก็ งวดนี้อะไรนะเป็นมีโอกาสแล้วพี่
มีโอกาสหลายๆทางค่ะ
โอ้
โอกาสหลายๆทางแล้วแต่คนจะเลือก
ทางไหนบ้างอะพี่
<laughs> มันมีทางหลายเลือกค่ะ
จะไปทางไหน
แสดงว่ามั่นใจใช่ไหม เลขชุดนี้มั่นใจเลยใช่ไหม
โดยส่วนตัวพี่ชอบเลขมงคลตัวไหนอะคะ
96กับ90
96กับ90แต่ว่า90เนี่ยอาจจะไม่ได้วงแต่ว่ามักส่วนตัว นั่นว่าพี่
ใช่ค่ะ
นะคะ อ่ะฝากถึง FC เนาะ
เลขตัวเดียวกับเลขของพ่อ96
ใช่ไหม
พ่อแล้วว่า96
เอาของพ่อมีไหม96เมื่อกี้
มี
มีบอก
มี96
เหรอ
แต่เป็นตัว
พ่อถนอมเหรอพี่จ้อย
ใช่
ดูมาดู
อ้าว96ตัวเน้นเด้อตัวเน้นครับ
โอ้
ชอบเหมือนกันแสดงว่าสูตรมันตรงกันพอดี
เป็น
สูตรตรงกัน
สูตรตรงกันเหรอพี่ต้อยงวดนี้ เลขชนกันเหรอ
มัน
เลขชนกันพอดีเลยน่าพิจารณาอยู่นะ
แพ้มาให้ FC เบิ่งอีกจักหน่อยหน่อย
เนี่ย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 
ครับ
ให้น้อง เขียนของพี่ต้อยใส่สมุดหน่อยให้แน่เดี๋ยวมันจะลืม เขียนเบอร์โทรพ่อสนองให้เราสองครั้ง น้องพี่ต้อยเนาะกันลืมเนาะพี่ต้อยเนาะ
ได้เลยจะได้ไม่ต้องหลุด
เราต้อง
ครับ
ใช่นะคะท่านผู้ชม
ไปเลยครับ
ไปแล้ว
<laughs> ก็ขอขอบ
ไอ้พี่เขียนไง
ครับก็ขอขอบคุณนะ
พี่เขียน
เอาพี่ไปเขียน
ครับ เซียนต้อยนะครับ
ค่ะ
ที่ให้แนวทางนะครับแต่ว่างวดนี้น่าจะมั่นใจอยู่เนาะ <laughs> โอเคโอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคนะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะพี่ต้อย
เขียนแล้วนะคะให้พี่เขาเขียนกัน
ให้บุญธรรมเขียนให้
เป็นตัวเลขของเซียนใหม่ชัยภูมินะครับหรือว่าเซียนต้อยนะครับ ในงวดวันที่1 มิถุนายน 2566 นะครับ
ระวังเลขวิ่งเลขเก่าแล้วกัน
โอ้ครับ อ๋อห้ามลืมเลข9
เลขเก่า
ครับ
อันนี้